สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกสปอร์ตประจำวันศุกร์ที่ 1 มิถุนายน 2555 นะครับ วันนี้ผมดุลพลทองสุขชวีมากับคุณธรรมศักดิ์มีแสงเงินนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็มีความเคลื่อนไหวของกีฬาจากโต๊ะข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์คมชัดลึกที่มารายงานให้ทราบกันทุกเช้าครับ 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ก็วันนี้หลายเรื่องทีเดียว
ครับผม
โดยเฉพาะฟุตซอลทีมชาติไทยที่จะตัดสินแชมป์กับญี่ปุ่น เพื่อที่จะครองความเป็นเจ้าเอเชีย
ใช่ครับ
นะครับในเย็นวันนี้ก็ช่วงค่ำๆละประมาณ 5 ทุ่มนะครับบ้านเราก็คงจะรู้ละผลออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็มีความเคลื่อนไหวอื่นๆทั้งฟุตบอลยูโรครับที่มีหลายเรื่องทีเดียวทั้งทีมชาติอังกฤษแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับรวมไปถึงข่าวดีของทางแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับที่อาจจะได้ชมทีมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฟาดแข่งกับเชลซีนะ
ครับผม เชลซี
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงแรกนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันในช่วงของ scoreboard กันครับ
ครับผมเริ่มที่ฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับอุ่นเครื่องยูโร 2012 นะครับฝรั่งเศสชนะเซอร์เบีย 2-0 นะครับเยอรมนีชนะอิสราเอล 2-0 และกรีซชนะอาร์เมเนีย 1-0 ครับ
ก็เรียกว่าเยอรมันนั้นก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะ
ครับผม
แหมนัดนี้
เกมนี้มาริโอโกเมสยิงด้วยนะครับก็ถือว่าเริ่มจะเข้าฟอร์มครับ
ครับส่วนฝรั่งเศสนั้นก็ชนะเซอร์เบียเซอร์เบียนี้ก็แพ้สเปนมา 0-2 เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้ดีสำหรับทีมที่จะผ่านเข้าสู่
ครับผม
รอบสุดท้ายเนี่ยทางด้านของฟุตบอลยูโร 2012 นะครับที่จะแข่งขันในเดือนหน้านี้นะครับ
ครับผม เนี่ยครับโกเมสเริ่มกลับมามั่นใจนะครับส่วนอีกประตูหนึ่งก็มาจากอังเดรชูเร่นะครับคือเป็นดาวรุ่งขึ้นมานะครับเยอรมันชุดนี้ผสมนะครับดาวรุ่งกับตัวหลักนะครับ ก็ถือยังเล่นเหมือนเดิมครับเยอรมันเล่นเกมบุกครับเมื่อคืนบุกมากเลยครับ
โยเคนเลิฟก็เรียกว่าสบายใจกันไปเลยนะครับจากสำหรับฟอร์มของเยอรมัน ทางด้านของฝรั่งเศสก็
Одного игрока.
ครับผม
ไม่แพ้กันครับสำหรับ
И, к слову, уже одна из
ทีมแชมป์เก่า
แ
сборных,
และแชมป์โลก
ต่
которая, кстати, будет полноправным соперником команды Франции
ครับอาจจะมีข่าวร้ายนะครับคือเอมิเลียนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่ง
на Евро в групповом раунде.
ต้องมาดูกันว่าจะเอายังไงต่อไปนะครับ
Одного из
แม้ว่าประตูที่ได้มา2ประตูเนี่ยฟรองก์ริเบรี่จะเป็นคนยิงนะครับซึ่งฟรองก์ริเบรี่เนี่ยข่าวเบื้องหลังก็ยังไม่ฟิตนะครับแม้จะเป็นคนยิงประตูมาแล้ว2เกมติดต่อกันแต่ว่า ยังไม่ฟิตนะครับซึ่งฝรั่งเศสชุดนี้ จะมีปัญหาเรื่องความฟิตนะครับเพราะว่า ลีกภายในของเขาเนี่ยเลื่อนจบช้ากว่าปกติครับ
ฝรั่งเศสทีมแชมป์โลกในอดีตเนี่ยก็ช่วงหลังๆก็โชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ
ครับผม
ผลงานก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ก็อุ่นเครื่องนี้ก็ยังทำผลงานได้ดีชนะไป 2-0 ครับแต่ว่าใครจะเป็นตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับไปกันที่การแข่งขันเทนนิสแกรนด์สแลมบนคอร์ตดิน
ครับผม
French Open เมื่อวานที่ผ่านมานะครับในประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 2 ก็เปตราควิโตวามือ 4 จากเช็กเอาชนะเอซูล่ารัตวันสกาเป็นน้องสาวของแอกนิสกานะครับคนนี้จากโปแลนด์เอาชนะไป 6-1 6-3 6-3 คาโรไลน์วอสเนกกี้ครับมือ 9 จากเดนมาร์กก็ชนะจาเมล่ากาโดโซวาจากออสเตรเลีย 6-1 6-4 ลีนาแชมป์เก่าจากจีนครับเป็นมือวางอันดับ 7 เอาชนะสเตฟานีฟอเรสกากองจากฝรั่งเศส 6-0 และ 6-2 ในส่วนของหญิงคู่รอบ 2 ก็ปรากฏว่าแทมมารินธนสุการนักเทนนิสสาวไทยจับคู่กับลิก้าเด็กเมเยเล่นะครับจากลัตเวีย เอาชนะลาเควลคอปโจนส์ที่จับคู่กับอาบิเกลสเปียจากสหรัฐเป็นมือวางอันดับ 10 นะครับเอาชนะไปได้ 6-4 และ 6-4 ก็ผ่านเข้าสู่รอบ 3 ในประเภทคู่ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกครับ
ครับผม
หลังจากที่แทมมี่นั้นน่ะ ทำได้ดีที่สุดก่อนหน้านี้คือเข้ารอบ 2 มา 3 ครั้งแล้วนะครับในปี 2002 2004 และก็ 2007 นี่ก็เป็นครั้งแรกของเธอที่เข้ารอบ 3 ในประเภทคู่นะครับก็ตามเชียร์กันต่อไปครับก็จะเจอกับคู่ที่เป็นมือยากขึ้นก็คือคู่มือ 5 ของรายการจากเช็กนะครับก็คือแอนเดรียฮาลาแวคโควาที่จับคู่กับลูซี่ฮาลาเดกกานะครับก็ต้องเชียร์กันต่อไปสำหรับนักเทนนิสสาวไทย
ครับผม
ในส่วนของชายเดี่ยวรอบ 2 ก็ยังไม่มีใครตกรอบในฐานะมือวางนะครับก็ปรากฏว่าดาวิดเฟเรมือ 6 ของสเปนเนี่ยก็เอาชนะเบอร์นอร์ดปีแอร์จากฝรั่งเศสไป 6-3 6-2 6-2 แอนดี้มาเล่ครับมือ 4 จากสกอตเอาชนะยาโกนีเมเนนจากฟินแลนด์เสียไปก่อนในเซตแรกนะครับ 1-6 แล้วก็พลิกกลับมาเอาชนะ 6-4 6-1 และ 6-2 มาเล่นั้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นักหรอกครับมีปัญหาบาดเจ็บที่หลังก็ไม่รู้ว่าในรอบลึกๆเนี่ยจะไปถึงรอบตัดเชือกได้หรือเปล่านะก็ต้องลุ้นกันต่อไปในส่วนของโจฟิตซองกล้าครับมือ 5 จากฝรั่งเศสชนะเฟรดิกมาเกลสเตปจากเยอรมนี 6-2 4-6 6-2 และ 6-1 ครับส่วน ราฟาเอลนาดาล มือ 2 จากสเปนนี่ก็เอาชนะเดนิสเอสโตมินจากอุซเบกิสถานไป 6-2 6-2 6-0 เลยล่ะครับแหมก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงสำหรับนาดาลที่เป็นแชมป์
ครับผม
6 สมัย แล้วก็ลุ้นที่จะทำสถิติของแชมป์ในรายการนี้ 7 สมัยให้ได้นะครับ
นาดาลเล่นเร็วมากนะครับเพราะว่าผม หันไปอ่านหนังสือแป๊บเดียวครับชนะเลยครับ
สกอร์ <laughs> เรียกว่าขาดเลยนะฮะแหมก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้สมราคาราชาคอร์ตดินจริงๆครับนาดาล
ครับผม
นั่นเป็นผลการแข่งขัน เมื่อช่วงเรียกว่าเช้ามืดนะครับที่ผ่านมานะครับทั้งฟุตบอลแล้วก็เทนนิสครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามเมาส์กีฬารอบทิศกันครับ เมาส์กีฬารอบทิศช่วงนี้เราแจ้งให้ทราบก่อนดีกว่านะครับในวงการหมัดเป็นมวยแฟนมวยก็คงจะทราบแล้วล่ะเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในส่วนของบัวขาวปอประมุขครับล่าสุดนั้นก็ได้ประกาศแขวนนวมกลางโต๊ะเจรจากันเลยทีเดียวแล้วครับก็
ครับผม
เมื่อวานนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับทางบัวขาวที่มีความขัดแย้งกับทางค่ายป.ประมุขนะครับที่มีกำนันแก้ คุณประมุขโรจนตันนั้นเป็นหัวหน้าค่ายนั้นก็มีการเจรจาตกลงกันทางด้านของผลประโยชน์ก็คุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแบ่งค่าตัวในการขึ้นชกกันไป 60-40 แล้วก็ผลประโยชน์เรื่องค่าตัวในการโชว์ตัวงานต่างๆก็ 75-25 นะครับก็เกือบจะมีการจดประกาศเซ็นสัญญากันแล้วแต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้เรื่องของการถอนฟ้องในคดีที่มีการฟ้องกัน100 ล้านบาทอย่างที่ว่ากันไปก่อนหน้านี้ซึ่งก็ทางค่ายป.ประมุขนั้นก็ไม่ยอมที่จะถอนฟ้องคุณธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มซึ่งเป็นนักกายภาพบำบัดที่เป็นคนใกล้ชิดกับทางบัวขาว ก็เลยมาเลื่อน มาคุยกันไปเมื่อวานนี้ที่กกท.เหมือนเดิมครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์กันนะครับก็ปรากฏว่าเมื่อคุยกันไปถึงเรื่องของผลประโยชน์ปรากฏว่าข้อตกลงที่เคยตกลงกันมาที่กำทำท่าว่าจะเซ็นสัญญากันไปนะครับ ก็บัวขาวนั้นเปลี่ยนใจที่บอกว่าโชว์ตัวนั้นแบ่งกัน 75-25 นั้นก็ไม่เอาดีกว่าบัวขาวบอกว่าโชว์ตัวเนี่ยคือค่าชก 60-40 นะเหมือนเดิมแต่ว่าโชว์ตัวเนี่ยบัวขาวขอตัดสินใจเองทั้งหมดแล้วก็ขอรับเงินค่าโชว์ตัวเองดีกว่าไม่แบ่งให้ทางค่ายทางค่ายก็เลย เปลี่ยนกันไปอย่างนี้ก็ รู้สึกว่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ คุยกันไปคุยกันมาครับบัวขาวซึ่งนั่งฟังทนายความเขาคุยกันอยู่เนี่ยเงียบๆมาตลอดก็เลยพูดออกมาเลยนะครับบอกว่าเอาดีกว่าเมื่อผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะตัวเองก็ขอแขวนนวม เลิกชกดีกว่านะครับเลิกชกไปเลยดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหากันไปนะครับก็ทำให้ ที่โต๊ะเจรจานั้นก็อึ้งกันไปตามๆกันนะครับแต่ว่าเมื่อพูดจบแล้วก็มีเสียงปรบมือตามกันมานะครับก็เป็นอันว่าเล่าให้ฟังนะว่าบัวขาวนั้นก็
ครับผม
เคลียร์ไม่ลงตัวแล้วก็ขอยกเลิก ชกมวยอาชีพนะครับส่วนตัวเองนั้นก็คงไปทำค่ายบัญชาเมฆของตัวเองที่บ้านเกิดต่อไปแล้วก็คือยังไม่ห่างหายจากวงการมวยแต่ว่าเมื่อตกลงกันไม่ได้ก็เลยเลิกชกมวยดีกว่าอันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดแต่ว่าเรื่องต่อจากนั้นน่ะ
ครับผม
มันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดู กันนะ
ครับผม
ว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องของบัวขาว
อาทิตย์หน้ามีแน่นอนครับ
<laughs> สงสัยจะยังไม่จบนะเท่าที่ดูนะครับ
ไม่จบแน่นอนครับ
จากบัวขาวไปกันที่ฟุตซอลครับ
ครับผม
แฟนฟุตซอลก็คงจะต้องติดตามกันในช่วงค่ำวันนี้ครับที่ทีมชาติไทยนั้นลงทำศึกชิงแชมป์เอเชีย นะครับพบกับทีมญี่ปุ่น นี่ก็เป็นทีมอันดับ2ของเอเชียแล้วครับที่เป็นแชมป์เมื่อปี 2002 นะครับคือทีมชาติไทยเนี่ยต้องเรียกว่าพลิกล็อกหักปากกาเซียนกันไปเพราะว่าในรอบตัดเชือกไปล้มเต็งหนึ่งแล้วก็เป็นแชมป์10 สมัยอย่างอิหร่านมาได้ ในช่วงต่อเวลากันทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องมาเจอกับญี่ปุ่นซึ่งก็ตอนนี้ไม่รู้ละใครดีกว่ากันน่ะไม่มีใครยอมใครแล้วล่ะนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อทีมชาติไทยผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะครับก็ทำให้ทางสมาคมแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาประกาศอัดฉีดกันเป็นว่าเล่นเลย
ครับผม ครับผมก็เป็นสิ่งที่
นะครับ
พึงกระทำเป็นเสมอนะครับคือ อัดฉีดไว้ก่อนครับสมาคมฟุตบอลนี่อัดฉีดอย่างเดียวครับ
นะครับก็ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วก็เลยต้องอัดฉีดกันนะครับก็คือตบรางวัลกันละนะครับเรามาสรุปกันหน่อยว่าทีมฟุตซอลตอนนี้มีอัดฉีดเท่าไหร่แล้วนะครับก็คือมีจากทางนายกวรวีมะกูดีนะครับนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยอัดฉีด1
ครับผม
ล้านบาทนะครับแล้วก็มีทางคุณอุดมโปร่งฟ้าครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไทยก็ตบโบนัสให้อีก1 ล้านบาทก็คือ1 ล้านบาทที่ว่าเนี่ยเป็น4นัดแรก 500,000 บาทแล้วก็ที่ชนะอิหร่านให้อีก 500,000 รวมเป็น จากทั้ง2 ล้านเนี่ยก็เป็น2 ล้านบาทแล้วนะ
ครับผม
แล้วก็รวมทั้ง ที่จะได้นะครับคือบิ๊กแป๊ะธีรชัยวุฒิธรรมผู้จัดการทีมเนี่ยเขามีรางวัลพิเศษอย่างนี้ครับรางวัลก็คือการซื้อตั๋วชมการแข่งขันฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ ที่อังกฤษนะ
ครับผม
ครับซึ่งก็มีอยู่30ใบที่จะให้นักเตะทั้งหมดเนี่ยแล้วก็คณะเนี่ยไปชมเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะฟาดแข่งกับทางเชลซีนะครับ
เชลซี
ก็คงจะต้องไปชมกันแล้วครับที่วิลล่าพาร์คในวันที่ 12 สิงหาคมนี้
ครับผม คือครั้งนี้จะไม่ใช่เวมบลีย์นะครับเพราะว่าเวมบลีย์ติดโอลิมปิกนะครับ
ครับก็เรียกว่าตอนนี้รับแน่ๆแล้วล่ะ2 ล้านบาทแต่ถ้าเกิดคว้าแชมป์เนี่ยอาจจะได้เพิ่มอีกได้นะ
ครับผม
ก็คงจะต้องดูต่อไปความเคลื่อนไหวล่าสุดเป็นไงครับ
ก็ทางด้านวิกเตอร์เฮอร์มันนะครับกุนซือใหญ่ของทีมนะครับกล่าวว่าเกมนัดสำคัญที่กำลังจะเดินทางมาถึงเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยขวัญและกำลังใจของนักเตะทุกคนดีมากๆนะครับเพราะว่าผ่านทีมอันดับหนึ่งของทวีปมาได้และทีมนี้อย่างอิหร่านเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นเต็งหนึ่งยิ่งกว่าเต็งหนึ่งอีกนะครับเพราะว่าอิหร่านนี่ ที่บ้านเขาเนี่ยหนังสือพิมพ์ทุกฉบับนะครับ
อืม
พาดหัวข่าวหมดเลยนะครับว่าเราเนี่ย เป็นเหมือนแจ็คผู้ฆ่ายักษ์บ้างเป็นเหมือนฝุ่นที่บังตาเขาบ้างเหมือนคือ
เออ เป็นม้านอกสายตามาตลอดละ
ใช้คำศัพท์ที่แบบเลิศหรูมากเลยนะครับ
ครับอืม
ฉบับไหนฉบับไหนผมเมื่อวานผมไล่เช็คทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย พาดหัว ยกย่องเรามากเลยนะครับแล้วก็พอเป็นอย่างนี้เนี่ย ทางโค้ชวิกเตอร์เฮอร์มันเนี่ยก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องกลัวเราไม่ใช่เรากลัวญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้แล้วครับบอลนัดชิงชนะเลิศเนี่ยมันบอลนัดเดียวอย่ามาบอกว่าญี่ปุ่นฟอร์มดีกว่าเราหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่แล้วครับ
อืม อืม อืมครับ
ส่วนทางด้าน บิ๊กแปะนะครับก็กล่าวว่าการเล่นกับญี่ปุ่นซึ่งเป็นทีมอันดับ2ของเอเชียเนี่ย ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ตอนนี้ก็ขวัญและกำลังใจของผู้เล่นเรามันไม่มีอะไรต้องเสียนะครับเพราะว่า
ครับ
เข้ามาแค่นี้เนี่ยยิ่งกว่าได้แชมป์แล้วนะครับคือใครก็อยากได้แชมป์นะครับแต่ว่าการล้มอิหร่านเนี่ยมันเหมือนกับประกาศตัวว่า
อืม
ทวีปเอเชียไม่ใช่มีแค่อิหร่านกับญี่ปุ่นแล้วนะครับ
อืมครับก็ถือว่าเป็นทีมดีพอที่จะเป็นแชมป์เอเชียแล้วอะนะในฐานะที่เราล้มเต็งหนึ่งมาได้
ครับผม ครับสำหรับผู้เล่น5คนแรกใน ค่ำวันนี้นะครับก็ยังคงสูตรเดิมนะครับผู้รักษาประตูสุรพงษ์ธมพานะครับและผู้เล่นอีก4คนคือก้องล่าเหล็กกล้ากฤษดาวงแก้วสุภวุฒิเถื่อนกลางครับแล้วก็จิรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับทางด้านของสุภวุฒิเถื่อนกลางเนี่ยมีการ แฟนบอลชาวอิหร่านมาขอลายเซ็นมากเลยนะครับเมื่อ
อืม
ที่ดูไบนะครับ
ครับ ก็เรียกว่าดังกันไปเลยนะครับ
ครับผม
คือนักเตะไทยตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยจะว่าไปในสนามเนี่ยคือเจ้าภาพเขาตกรอบไปก่อนตกรอบแรกไปก่อนก็แพ้ไทยไทยก็เคลียร์ตกรอบไปนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็เลยทำให้แฟนฟุตซอลเนี่ยน้อยนะครับก็มีแต่แฟนของทีมที่ลงแข่งขันนะครับทีมไทยก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะมีมุมหนึ่งที่เป็นแฟนของนักเตะไทยนะครับก็ไปเชียร์กันแต่เชื่อว่านัดชิงก็น่าจะมากขึ้นนะ
ใช่ ครับผม นะเพราะญี่ปุ่นแฟนเขาจะเยอะนะครับเราก็อาจจะเสียเปรียบทางการเสียงเชียร์บ้าง
ครับเอาละครับไปกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลยูโรดีกว่านะ
ครับผม
ทีมชาติอังกฤษก็เรียกว่ายังไม่ลงตัวสักทีสำหรับนักเตะโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางกองหลังเนี่ยไม่รู้จะสมบูรณ์กันหรือเปล่านะล่าสุดเป็นไงครับ
ครับผม ครับก็สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษนะครับจะไม่มีแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางจากสิงโตน้ำเงินครามนะครับเชลซีที่เพิ่งได้ดับเบิลแชมป์ FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่า
Yes, yeah.
ไปไม่ได้แล้วนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่า
Very
รอลุ้นอยู่
for getting the extra bit of
2วันนะครับเกี่ยวกับสแกน
ครับ
time.
อาการ เจ็บกล้ามเนื้อต้นขา
More than a week. I think we had a few days off
ระหว่างการฝึกซ้อมก่อนลงสนามอุ่นแข่งกับ
win,
เบลเยียมในคืนวันเสาร์ที่ 2 มิถุนายนนี้นะ
which was deserved, very well deserved.
ครับซึ่ง
And after that, no, just
ฮะ
เมื่อผลการสแกนออกมา
time with the family and seeing the kids
แล้วเนี่ย ปรากฏว่า
เป็นไงครับ
รอยฮอดสันผู้จัดการทีมบอกว่าไม่ได้ครับ
and we had a long, tough season in the end,
ความ ฟิตไม่ถึงแน่
ครับ
particularly the running, obviously.
ๆแลมพาร์ดจึงเป็นรายที่2ครับที่ ตัดสินใจถอน
Rest very important now.
ตัวออกจากทีมชุดนี้นะครับ
Rest the mind a little bit as well,
ครับ
แล้ว ก็ทำหลัง
so we're ready to come back and
จากแกเรตแบร์รี่เนี่ยต้องถอนตัวมาแล้วนะ ครับเพราะว่ากล้ามเนื้อ
try and bring out,
ท้องมีปัญหานะ
maybe springing a step into the squad,
ครับ ส่งผลให้รอยฮอดสัน
try and bring the fact that we've
ไปเรียกตัวจอร์แดนเฮนเดอร์สัน กองกลางหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์คาร์ลิงคัพเข้า
achieved something this year,
มาเสริมแทนนะ
potentially against odds at some
ครับ
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย
times, and maybe that's what it needs to be against odds a little bit.
ก็ ต้อง ดูนะครับแต่ว่าเฮนเดอร์สันก็ยัง
So
ต้องเป็นตัวสำรองของเจอร์
nothing wrong with that feeling, as long as we're focused as a group
ราร์ดกับสกอตต์ปาร์เกอร์นะ ครับ แต่จะว่าไปแล้วนะครับทีมชาติอังกฤษ ชุดนี้นะครับ
we will.
ครับ
มีปัญหาเรื่องความฟิตทั้งทีมนะครับเพราะว่าคนที่ติดอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้ฟิตนะครับอย่างเจอร์ราร์ดกับปาร์เกอร์เองในตำแหน่งนี้
ครับ
ปาร์เกอร์เนี่ยก็เพิ่งผ่าน
Well, we have to believe we can
การเช็คฟิต
achieve and go all the way. I mean, that's what we're here for.
ก่อน แลมพาร์ดมาไม่ถึง
Every team that's in the tournament will
1วันนะครับ
ครับ
say the same.
ส่วนเจอร์ราร์ดก็อย่าง ที่เห็นนะครับพรีเมียร์ลีกทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาไม่
It's a belief in the squad.
ฟิตนะครับ
Myself looking around at the players,
เป็นยังไงครับบอลอังกฤษ นี่ พอถึงนัดฟุตบอล
we've just met up today, but you know that there's quality in the squad.
ยูโร ฟุตบอลโลกเนี่ยทีมชาตินี่เจ็บกัน จังเลย
ก็ในลีกมี 20 ทีม
And we know that if we can
ครับ
แล้วก็แข่ง
harness that kind of unity and determination
ละ 3 ถ้วย ซึ่ง
3 ถ้วย
to
ลีกใหญ่ยุโรป เนี่ยมีแค่ 2 ถ้วยอีกทั้งช่วง
we have to believe in going all the way. That's what we turn up to these tournaments for.
คริสต์มาสเนี่ยอังกฤษก็ไม่พัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าตลอด 9 เดือนเนี่ยอังกฤษเตะตลอดนะ
Yes,
ครับ
I did. Yeah, many years ago now, a long time ago,
แล้ว ช่วงพัก 3 เดือน ของฤดูกาลเนี่ยกลับมามี
at the Stadium of Lights, and
ทัวร์นาเมนต์ แทรกอีก1 เดือน เท่ากับนักเตะ อังกฤษพักไม่ถึง
very nice memories,
2 อาทิตย์ด้วย ซ้ำนะครับ
albeit distant, of the game.
ครับก็กรอบกันไปตามๆ กันนะเพราะว่ากำ
And I think they're a
ครับผม
ศึกกันหนักทีเดียวนะ
very good team. We were just talking at lunch then about the quality players they have now.
ครับ ก็ทีมชาติอังกฤษตอน นี้ จากเกเรตแบร์รี่ก็เป็นฟิลจากิวก้านะครับ
ครับผม
Recent years and seen
แล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดก็มาเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็ไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยก่อนจะถึงวันเตะเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับไปกันที่ทีมชาติฝรั่งเศสกันบ้างครับก็ล่าสุดนั้นก็มีการประกาศเรื่องเงินอัดฉีดขึ้นมานะครับซึ่งก็กลัวว่าฝรั่งเศสนั้นจะไม่ชนะและก็ตกรอบแรกไปซะก่อนนะครับ
ครับผม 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 ครับผม
ก็เลยบอกเลยนะครับว่า เงินโบนัสนะถ้าตกรอบแรกเนี่ยไม่ได้นะ
ครับผม
ครับต้องเข้ารอบไปซะก่อนนะครับคือทางประธานสมาคมฟุตบอลฝรั่งเศสหรือ FFF เนี่ยนะครับ ก็คือโนเอล เลอกาเยนะครับก็ได้ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วครับคือถ้าเกิดว่าทีมตราไก่เนี่ยไม่สามารถเข้าถึงรอบ8ทีมสุดท้ายเป็นอย่างน้อยเนี่ยก็จะไม่ให้เงินรางวัลหรือโบนัสเลยทีเดียวเพราะว่าเข็ดไง
ครับผม
ฟุตบอลยูโรรอบ2008เนี่ยนะตกรอบแรกนะ
ครับผม ครับผมแต่เมื่อ 2008 นะผมอยู่ในสนามด้วยนะครับแล้ว
เป็นไงครับ
นัดสุดท้ายเนี่ยฝรั่งเศสเจอกับอิตาลีนะครับแล้วก็ เล่นไม่น่าประทับใจมากโดยเฉพาะโยฮันกูคุปกับฟองริเบอรี่นะครับถึงขั้นโดนแฟนฝรั่งเศสโห่แล้วก็ ริเบอรี่เนี่ยเจ็บออกจากสนามไปเลยนะครับส่วนกูคุปเนี่ยโดนโห่ตั้งแต่
ครับ
ครึ่งแรกจนจบครึ่งหลังเลยนะครับเพราะว่าดังนั้นฝรั่งเศส ตกไม่ชนะนะครับแล้วก็ตกรอบไปด้วย3นัดแพ้2เสมอ1ซึ่งแต่กลับมาบ้านเนี่ยกลับได้เงินรางวัลอัดฉีดเพราะว่าทางสมาคมเนี่ยดันไปสัญญาไว้ก่อนแล้ว
ครับผลงานแย่แต่ว่าได้เงินเนี่ยก็คือไม่ไหวแล้วล่ะนะแหมก็เลยต้องมาปรับกันใหม่ถ้าไม่เข้ารอบ8ทีมเนี่ยจะไม่ได้ตังค์ถ้าเกิดว่าเข้ารอบ8ทีมนะครับฝรั่งเศสเนี่ยจะได้รับ100,000
ครับผม
ยูโรหรือ4ล้านบาทนะครับ
ครับผม
แล้วก็ 50,000 ยูโรหรือ2ล้านบาทถ้าเกิดว่าเข้ารอบรองแล้วก็ 70,000 ยูโรครับ2,800,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่า ชนะเลิศในแชมป์รายการนี้นะครับเป็นสมัยที่2ในรอบ28ปีนะ
ครับผม
ก็จะได้เงินโบนัสไปรวมทั้งแน่นอนแหละถ้าเกิดว่าเขาได้แชมป์เนี่ยก็นอกจากเงินโบนัสเนี่ยก็คงจะได้อย่างอื่นอีกเยอะแหละนะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าผลงานยูโร 2008 เนี่ยเขารอบแรกนี่เขาแพ้2ชนะเสมอ1ใช่ไหม
ครับผม
ผลงานแย่มากนะไม่ชนะใครเลยอ่ะ
ครับผม
ก็ต้องไปดูกันต่อไปครับเอาละครับก็มีรายละเอียดของแฟนๆฟุตบอลชาวไทยนะครับโดยเฉพาะแฟนพรีเมียร์เนี่ย
ครับผม
ก็มีโอกาสที่จะได้ชมทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีมาฟาดแข้งให้ชมกันนะครับงานนี้ทางสิงห์
ครับ ใช่ครับ
เขาก็พยายามดำเนินการที่จะดึง2ทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยมาฟาดแข้งกันให้ได้นะครับ
ใช่เพราะเขาเป็นสปอนเซอร์แบบ Global Partner อยู่
ครับก็น่าจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมที่ทางบริษัทสิงห์เนี่ยเขาก็ฉลองครบรอบ
ครับผม
80 ปี นะครับก็คงจะต้องดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ทางบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับก็เตรียมที่จะดึงแมนยูกับเชลซีซึ่งเป็นทีมขวัญใจมหาชนของชาวไทยนะครับมาฟาดแข่งกันในกิจกรรมเฉลิมฉลองก่อตั้งบริษัทครบ 80 ปีนะครับกิจกรรมของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับก็เพราะว่าตอนนี้ทางสิงห์นั้นก็เรียกว่าเป็น
ครับผม
global ของทางทีมในอังกฤษนะ
ครับผมสองทีมนี้นะครับทั้งแมนยูทั้งเชลซีครับ
รู้สึกว่าทางผู้บริหารเขาบอกด้วยว่า ดิเดียร์ ด็อกบาเนี่ยก็เคยขอให้สิงห์เนี่ย
ขอสิงห์ ครับผม
เป็นสปอนเซอร์เครื่องดื่มในวันเกิดของด็อกบาร์ด้วย
ครับผม ครับผมเพราะว่าฝรั่งสิงห์ขายดีมากนะครับสิงห์กับ เบียร์ไทยอีกยี่ห้อหนึ่งขายดีครับผม
<laughs> แล้ววันเกิดผู้บริหารของสิงห์เองเนี่ยทางจอห์นเทอร์รี่กัปตันทีมเชลซีเนี่ยก็เคยส่งของขวัญมาเป็นรองเท้าฟุตบอลด้วย
ครับผม ครับผม
เอาละครับนั่นก็เป็น ข่าวที่ต้องติดตามว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับในช่วงท้ายนี้เราไปกันที่ทางด้านของสปอร์ตวาไรตี้ครับคุณมาครับก็เรามีข่าวที่น่าเศร้าครับ
ครับผม ครับผม
กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ภูเก็ตเกมเนี่ยเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีนักกีฬาเรือพายจากกทมครับ ไปขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ประสบเหตุเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานทั้งหมดเลยนะครับจากคุณต้นนะครับอภิชาติราวีวัฒน์ที่จะรายงานให้ทราบจากภูเก็ตครับในช่วงนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
เข้าสู่ครึ่งทางของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 นักวิ่งปอดเหล็กจากเมืองหมอแคนสอนรามบางบุญนาคทุบสถิติวิ่ง 2,000 เมตรในรอบ 10 ปี ขณะที่เจ้าดิษพิรพัฒน์เกียรติกมลวงศ์จอมเตะเทควันโดคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับกรุงเทพมหานคร การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 หรือว่าภูเก็ตเกมเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดภูเก็ต มีการชิงชัยทั้งหมด 76 เหรียญทอง ไฮไลท์ที่น่าสนใจอยู่ที่กีฬามีชิง 11 เหรียญทอง ผลปรากฏว่าวิ่งวิบาก 2,000 เมตรชาย ได้เกิดการทำลายสถิติใหม่ในรอบ 10 ปี เมื่อสอนรามบางบุญนาคนักวิ่งปอดเหล็กจากเมืองหมอแคนจังหวัดขอนแก่น สปีดเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา 6 นาที 03.85 วินาทีทำลายสถิติเก่าของวิชัยศรีบุญราม นักวิ่งจากเขต 5 ที่เคยทำไว้ได้ 6 นาที 05.32 วินาที ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 18 ที่จังหวัดพังงาเมื่อปี 2545 ส่วนเดิน 10,000 เมตรชายเหรียญทองตกเป็นของอุกิจศรีส่งจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกัน เวลา 51 นาที 31.22 วินาที วิ่ง 5,000 เมตรหญิงเหรียญทองตกเป็นของสุนิกราปรีชาโปร่งจากเชียงใหม่ 19 นาที 05.53 วินาที มาต่อกันที่เทควันโดวันแรกมีการชิงทั้งหมด 6 เหรียญทอง ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 48 กิโลกรัมชายนั้น เจ้าดิษพิรพัฒน์เกียรติกมลวงศ์ดีกรีเหรียญทองเยาวชนทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียล่าสุดที่เวียดนาม ออกอาวุธได้สมราคาเอาชนะเจษฎากันภัยจากสมุทรปราการไปขาดลอย 15-3 คะแนน รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 42 กิโลกรัมหญิง สันติการจันทมณีจอมเตะจากอุตรดิตถ์เอาชนะออนยาแก้วตาจากปทุมธานี 10-5 คะแนน รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 45 กิโลกรัมชาย รามณรงค์เสวกวิหารีจากกรุงเทพมหานคร เตะเอาชนะพิชยุทธทิพยรัตนวงศ์จากปทุมธานี 16-7 คะแนน มาต่อกันที่เรือพายมีชิงทั้งหมด 10 เหรียญทอง โดยในประเภทเรือยาวคชสี 12 ฝีพายนั้น ในประเภทชายระยะทาง 200 เมตร เหรียญทองได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ทำเวลารวมได้ทั้งหมด 55.90 วินาที คยักชาย 1 คน 200 เมตร เหรียญทองตกเป็นของฉัตรกมลมณีจากจังหวัดลำปาง 46.38 วินาที คายักหญิง 200 เมตร เหรียญทองวลิพันธ์โชคงามวงกนกพรสวนสัน เจนจิรามากวงจากกรุงเทพมหานครเวลา 49.72 วินาที ปิดท้ายกันที่ยกน้ำหนักชิง 9 เหรียญทองในรุ่นน้ำหนักเกิน 105 กิโลกรัมขึ้นไปนั้น ผลปรากฏว่าพงศกรศรีสุวรรณจอมพลังจากนครศรีธรรมราชคว้าได้ทั้งหมด 3 เหรียญทอง ท่า snatch ยกได้ 141 กิโลกรัมท่า clean and jerk ยกได้ 171 กิโลกรัมและน้ำหนักรวม 311 กิโลกรัม ส่วน 3 เหรียญเงินนั้นได้จากกฤษดาเชื้อสาวถีจากขอนแก่นท่า snatch ยกได้ 118 กิโลกรัม clean and jerk 142 กิโลกรัมและน้ำหนักรวม 260 กิโลกรัมอย่างไรก็ตามในการแข่งขันภูเก็ตเกมครั้งนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องแมนสุทธิพงษ์ราภูตมะนักเรือพายจากกรุงเทพมหานครที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ส่วนเด็กชายอัตพงษ์น้อยคำสิน เพื่อนรุ่นน้องที่นั่งซ้อนท้ายนั้นไหปลาร้าหักขณะนี้อาการปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้วล่าสุดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจะมอบเงินให้การช่วยเหลือครอบครัวของสุทธิพงษ์จำนวน 200,000 บาทกรุงเทพมหานครโดยผู้ว่ากรุงเทพมหานครมอบให้อีก 100,000 บาทและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งประเทศไทยให้อีก 10,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 310,000 บาทสำหรับการจากไปของน้องแมนสุทธิพงษ์ในครั้งนี้ สรุปตารางเหรียญทองในขณะนี้เจ้าภาพภูเก็ตจากเดิมอยู่ที่อันดับ 19 ของตารางขยับมาอยู่ที่อันดับ 9 หลังโกยมาได้ทั้งหมด 8 เหรียญทองในวันนี้จากกีฬาหลักของสำคัญก็คือคาราเต้โดมี 11 เหรียญทอง อันดับ 1 ยังตกเป็นของกรุงเทพมหานครมี 53 เหรียญทอง อันดับ 2 ชลบุรีมี 22 เหรียญทอง และอันดับ 3 นครศรีธรรมราชมี 21 เหรียญทองขณะที่การชิงชัยในวันที่ 1 มิถุนายนนี้มีทั้งหมด 45 เหรียญทอง กีฬาที่น่าติดตามและสนใจก็คือสนุกเกอร์ 1 เหรียญทอง เทควันโดภูมิเซ่วันแรก แล้วก็เทควันโดในวันที่ 2 รวมไปถึงคาราเต้โดต้องมาติดตามชมนะครับว่านักกีฬาจากภูเก็ตจะคว้าเหรียญทองเพิ่มได้อีกหรือไม่กอบพักพรมเลขาวิสันโพงามถ่ายภาพ อภิชาติรวีวัฒน์รายงานจากจังหวัดภูเก็ต